สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอกครับ
สวัสดีค่ะพี่เล็กแนนค่ะพบกับพวกเราสองคนในรายการนักปฎิบัติธรรมเค้าคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เสนอเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะวันนี้เสนอเรื่องนะคะคนที่ตั้งใจศึกษาศาสนาย่อมได้ประโยชน์กว่าผู้ที่ไม่สนใจศึกษาค่ะ
อันนี้จริงนะผมว่า อันนี้ในหัวข้อเนี้ยเราไม่ได้หมายถึงพุทธศาสนาอย่างเดียวนะครับ หมายถึงทุกๆศาสนา
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วแต่ละศาสนานะครับอย่างศาสนาคริสต์อิสลามก็ดีอะไรเงี้ยนะครับหรือศาสนาเซนหรือ ฮินดูก็ดีนะครับจริงๆทุกศาสนาเนี่ยครับเขาสอนให้เราเป็นคนดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเรามองภาพรวมนะครับทุกๆศาสนาเนี่ยแต่ละศาสนาเนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรครับ คู่มือในการดำรงชีวิต
ดำเนินชีวิต ค่ะ
ใช่เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคราวนี้รายละเอียดแต่ละศาสนาแตกต่างกันไป บางศาสนาเนี่ย
มันไม่เหมือนกัน
ใช่มัน step วางไว้ให้เลยเยอะเลยแบบละเอียดเลยถูกต้องไหมแต่ว่าหลักการเนี่ยหลักการเดียวกัน ทำให้คนเป็นคนดีให้ได้อะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้ถ้าคนที่เขาศึกษาเนี่ยเป็นไงครับอย่างน้อยๆเนี่ยถึงคุณจะยังเอาไปใช้ไม่เป็นเนี่ยแต่คุณจะพอมองเห็นทางไปแล้วใช่ไหมครับว่าอ๋อแค่เราอ่านเราทำความเข้าใจเราศึกษาเนี่ยเรายังไม่ต้องปฏิบัติเป็นไงครับมันจะเห็นภาพรวม อย่างน้อยๆทำที่ใจเราอย่างเดียวก่อนก็ได้
ค่ะ
คุณยังไม่ต้องไปพูดคุณยังไม่ต้องไปลงมือทำแค่นี้คุณก็สุขใจได้แล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ในระดับที่คุณทำในใจได้แล้ว step ต่อไปเป็นไงครับคุณก็ เปล่งเป็นวาจา
เป็นอาจารย์
มันง่ายใช่ป่ะ นะครับ step ต่อไปก็ ลงมือทำ
การกระทำ ค่ะ
นะครับ อันนี้ต่างกันกับคนที่ไม่ได้ศึกษายังไงครับ
จะไม่มีเหมือนหนังเสือในการดำเนินชีวิตว่าควรจะเป็นยังไง
ใช่
ก็จะทำชั่วได้อะไรได้
ใช่
ที่ไม่รู้ตัว
บาง ใช่แล้วบางคนไม่มีหิริโอตตัปปะเลยก็ทำไปเรื่อยเปื่อยเลยถูกต้องไหม ไม่ได้แบบ
ค่ะ
คือแบบเราไม่ได้เห็น สภาวะจิตอื่นๆมาเปรียบเทียบเลย แต่คนที่เขาศึกษาศาสนาเป็นไงครับมันเห็นตัวอย่างเยอะถูกต้องไหมอ๋อนี่นะเขาคิดแบบนี้ผลที่ได้เป็นแบบนี้เขาทำแบบนี้ผลที่ได้เป็นแบบนี้ เขาปฏิบัติอย่างนี้เขาเป็นแบบนี้ดีเขาได้แบบนี้แบบนี้เห็นไหม แล้วพอเราไปศึกษาเสร็จเราก็มามองตัวเราเองว่าอ๋อแล้วเราอยู่ในกลุ่มไหน
ค่ะ อืม
ใช่ป่ะมันก็จะพอเห็นทางคร่าวๆให้เราเห็นทางที่เราจะไปได้แล้วถูกต้องไหม
ค่ะ
เหมือนกับคนอาจจะยังตาไม่ค่อยดีอะครับก็ถามว่าระหว่างคนตาบอดกับคนตาไม่ดีเนี่ย คนตาไม่ดียังดีกว่าคนตาบอดอะ
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เรายังพอรู้ว่าจะไปทางไหนเข้าลางๆได้ละ แต่คนตาบอดเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันจะไปทางไหนถูกต้องไหม
ค่ะ
นะครับ คราวนี้คนที่เขาไม่ได้ศึกษาเนี่ยเป็นไงครับเหมือนกับไม่ได้มีคู่มือ ในการดำเนินชีวิต ไม่มีไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดี ใช่ป่ะ
เหมือนตามใจตนเอง
นะครับ
ไปตามกระแส
ใช่ถ้าเราดูลักษณะถ้าหากว่าแต่ละศาสนาเขาก็จะมีศาสดาของเขาถูกต้องไหม
ค่ะ
ถามว่าคนเหล่านี้ที่เขาเป็นศาสดาของศาสนานั้นๆน่ะ ส่วนทั้งนั้นน่ะส่วนใหญ่เป็นคนดีทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะที่เขาบอกว่าให้เข้าหานักปราชญ์นักปราชญ์แต่คราวเนี้ยแต่ละระดับของแต่ละกลุ่มแต่ละศาสนาเป็นไงครับดีน้อยแตกต่างกัน
ค่ะ
บางคนก็ดีมากเป็นไงครับ บางคนก็ดีน้อย นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างในพุทธศาสนาเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีศาสนาพุทธเพิ่งจะเกิดมาในยุคนั้นเป็น เพิ่งจะเป็นศาสนาใหม่ล่าสุดเลยถูกต้องไหมแกะกล่องมาเลย ก่อนหน้านี้ก็มีพราหมณ์หรือมีฮินดูอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีศาสนาอื่นๆอย่างเช่น
ค่ะ
ศาสนาของนิครนนาถบุตร
อืมค่ะ
หรือศาสนาของอะไรนะ ที่ พระสารีบุตร กับพระโมคคัลลานะไปอยู่ อาจารย์เลยนะ
โอเค
อันนี้นะผมก็จำไม่ได้ละ อุปติสสะกับโกริตะไปอยู่ อาจารย์สัญชัย
อ๋อสัญชัยปริภาชก
ใช่ป่ะ ถามว่าอาจารย์สัญชัยก็เป็นคนดีเหมือนกันแต่ว่า อาจจะดีไม่เท่ากับพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง
ค่ะ
ใช่ป่ะ ถามว่าแล้วในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็ยังมีศาสนาอื่นๆอีกท่านบอกว่ามีศาสนาที่นับถือศาสดาเป็นสุนัขก็มี แล้วถ้าเราเลียนแบบสุนัขมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะไปสู่ อะไรของเขาอะสุคติโลกอะไรของเขาอะใช่ป่ะ ใช่ไหม ถ้าเทียบกันระหว่างศาสนาที่ศาสดาเป็นสุนัขกับศาสนากับของศาสนาของสัญชัยปริพาชกเนี่ย สัญชัยปริพาชกยังดีกว่าศาสนาที่นับถือสุนัขเป็นศาสดาอีก ใช่ป่ะ อย่างศาสนาอื่นๆใช่ไหม ในเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเพิ่งจะประกาศศาสนา พุทธศาสนา แรกๆเนี่ยก็ยังมี ศาสนาลัทธิอื่นอยู่เลยใช่ป่ะ อย่างเช่นกัสสปะสามพี่น้องพระกัสสปะ
ค่ะ
นาทีกัสสปะขยากัสสปะ ใช่ป่ะสามพี่น้องกัสสปะนั่นก็คือลัทธิหรือศาสนาหนึ่งศาสนาเหมือนกัน เห็นไหม
ค่ะ
เขาก็ยิ่งดีกว่าอาจารย์สัญชัยปริพาชกอีก เห็นไหมแต่ว่าเป็นไงครับพุทธศาสนาของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าศาสนาของ
ค่ะ
พระมหากัสสปะอีก
ค่ะ
นะใช่ไหมเห็นไหมมันแตกต่างกันนะครับดีแต่ถามว่าทุกศาสนาดีไหม
ดี
ก็ต้องตอบว่าดีดีในระดับอินทรีย์ของบุคคลนั้นๆนะ อินทรีย์5ของบุคคลนั้นๆใช่ไหมอย่างเช่นถ้าหาว่าอยู่ในยุคปัจจุบันของอย่างเราเห็นไหมเราจะเห็นมีคนที่อยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยก็มีลัทธิแตกต่างกันเต็มไปหมดเลย
ดี ค่ะ
บางลัทธิก็นับถือ จักกะบ้างตาที่สามอะไรแบบพลังจักรวาลอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกต้องไหม ถามว่าคนพวกนี้เขาเป็นคนดีไหมก็ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ป่ะหรือบางศาสนานับถือ เทวดาใช่ป่ะเทวดานุสติ ก็อยู่ในส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันดีในระดับหนึ่งใช่ป่ะ บางลัทธิก็เป็นไงครับนับถือพญานาคบ้างนับถือ อะไรบ้างถูกต้องไหมแตกต่างกันไป เท่านั้นเองบางลัทธินับถือผีก็มี อย่างศาสนา พุทธที่อยู่ในแถวแถว เนปาล ใช่ป่ะ สมัยก่อนเนี่ยพวกคนที่เขาอยู่บนดอยอยู่บน ภูเขาอะไรเงี้ยเขาก็นับถือผีกัน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ศาสนาก็ค่อยๆเผยแพร่เข้าไปใช่ไหม นะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น คนที่ตั้งใจนะศึกษาศาสนาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคุณยังลงมือทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่คุณจะพอเห็นไกด์แนวทางว่าเฮ้ยมันมีคนดีอยู่ในนี้อยู่นะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆอ่ะคุณเข้ากลุ่มนั้นไปเป็นไงครับ คุณเจอคนดีก่อนเลย
ได้พัฒนาอะไรบางอย่าง
คุณได้เพื่อนที่ดีมาก่อนนะถูกต้องไหม
ค่ะ
แทนที่จะไปอยู่ในกลุ่มกินเหล้าเมายาเป็นไงครับ เล่นสุราดื่มสุราติดยาติดการพนัน วันๆมีแต่หาเรื่องคุณเข้ามาอยู่ในคนกลุ่มนี้เป็นไงครับอย่างน้อยๆเขาก็ยังดีหน่อยนึงอ่ะดีเอาดีกว่าคนกินเหล้าเมายา เล่นการพนันอีกอ่ะจริงป่ะ ใช่ป่ะ นะครับ เพราะนั้นถ้ายิ่งเราตั้งใจศึกษาเป็นไงครับมันมีรายละเอียดมันอยู่ในนั้นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใช่ป่ะ ของดีๆทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมบางทีแบบตอนเด็กๆอะหลายๆท่านใช่ไหมโอ้ยเรียนทำไมเนาะวิชาพุทธศาสนาน่าเบื่อหรือศาสนาอะไรของคุณก็แล้วแต่ถูกต้องไหม มันน่าเบื่อมันไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยมันมีแต่ของแบบโบราณคร่ำครึ จริงๆสิ่งที่คุณศึกษานะของดีทั้งนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาโดยละเอียดอืม
ถ้าคุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้คุณจะรู้เลยทำไมเขาถึงสอนให้เรารักษาศีลเพราะอะไรทำไมเขาถึงสอนให้เราตั้งสติมีสมาธิเพื่ออะไร ใช่ป่ะ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะพัฒนามันติดตัวคุณไปทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ให้มองภาพกว้างๆได้ครับว่าระหว่างคนที่ไม่ศึกษาเลยอย่างสมมตินะ ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับชนเผ่าในป่าอเมซอนเนี่ย ไม่มีศาสนา เกิดอะไรขึ้นนะแล้วคุณจะไปอยู่งั้นนะ คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะ freedom ฟรีแต่อันนี้ฟรีจริงนะฟรีจริงๆ
ค่ะ ไอ้อย่างแบบล่าสัตว์ยังอะไร
คุณยังไม่รู้เลยอันไหนชั่วอันไหนดีอันไหนชั่วใช่ป่ะแยกยังแยกไม่ออกเลย
เหมือนกับ
ใช่ป่ะ อย่างน้อยๆเนาะ ดีกว่าไม่ได้เลย เข้ามาฟังเฉยๆไม่ต้องไปปฏิบัติก็ได้ทำแค่ใจนี่อย่างเดียวใน step แรกก่อนก็ได้ ฟังไว้เป็นประดับความรู้ว่าอย่างน้อยๆระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเลย ใช่ป่ะ แต่ถ้าลงมือทำแล้วมันจะเริ่มเห็นผลแล้วโอ้ว้าวโอ้ขอเขาใช้แบบนี้เขามีเทคนิคกันแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ จริงๆพุทธศาสนาเนี่ยใน
ค่ะ
ของพุทธศาสนาของเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่มาผ่านมา 2,567 ปีแล้วใช่ไหม หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าปรินิพพานไปแล้วใช่ไหม นะครับ เราไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธเนี่ย แค่ศาสนาพุทธของพระโคดมแค่พระองค์เดียวนะในอดีตเคยมีศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้านี้มาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมากมาย นับไม่ถ้วน แต่ว่าพุทธศาสนามันมีอยู่แค่เป็นไงครับแค่ช่วง 5,000 ปีนั่นเอง
ช่วงหนึ่ง
อันนี้เฉพาะของพระโคดมนะ
อ่า
ของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆอาจจะยาวนานมากกว่านี้ก็ได้ หรือจะอาจจะสั้นมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆมาเจอแล้วเรามาเจอนักปราชญ์แล้วเรามาเจอของดีๆแล้ว คว้าไว้ก่อน
อืม
จะกินได้มากกินได้น้อยกระเพาะน้อยกระเพาะมากกระเพาะใหญ่กระเพาะเล็กแตกต่างกันใช่ป่ะแล้วแต่อินทรีย์ของคุณ คุณก็ศึกษาเรียนรู้ไปใช่ไหมอย่างน้อยๆทำอะไรไม่ได้ก็ท่องจำก็ยังดีนะอะ ดีกว่าไม่ได้เลยถูกต้องไหม อย่างน้อยๆก่อนสมมุติถ้าคุณจะตายไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเลยเฮ้ยจำมนต์บทนี้ได้บทหนึ่ง
ค่ะ
อรหังสัมมา สัมพุทโธภควาท่องไปเลย
ค่ะ
ไม่มีที่ยึดเกาะแล้วตอนนั้นเนี่ยเอาอันนี้มาเกาะยังก็ยังเกิดประโยชน์ถูกต้องป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมดีกว่าเราไม่มีอะไรเกาะเลยเป็นไงครับโอ้โหระแวงกลัวไปหมดสุดท้ายเป็นไงครับ
จิตเป็นอกุศลค่ะก็ลงข้างล่าง
กลายไปเป็น จิตเป็นอกุศลกลายไปเป็นค้างคาวอยู่ในถ้ำอยู่ในมุมมืด ฉันจะไม่มองฉันจะไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วฉันกลัว <laughs> ใช่ไหมตาก็บอดใช้หูอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> นะครับ อ่ะ ส่วนประโยชน์ของคนที่เขาเข้ามา ศึกษาเป็นไงครับเขาก็ได้ประโยชน์กลับไปเขารู้ว่าเขาจะดำเนินชีวิตอย่างไร เขารู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติตนอย่างไร
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเขายิ่งคุณศึกษาเรื่องจิตด้วยเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นหัวหน้าใหญ่ จิตแบบนี้ พฤติกรรมเป็นแบบนี้นี่นี่นี่นะเขาจะชอบพูดแบบนี้นี่นี่นี่นะแล้วคุณจะทันคนผมพูดตรงๆเลยนะ อย่างในกลุ่มเราสอนให้รู้จักสภาวะของจิตถูกต้องไหมโดยเอาสมาธิ
ค่ะ
เป็นฐานในการเข้าไปอ่านกับสติ พออ่านได้เสร็จปุ๊บคุณก็จะรู้แล้วอ๋อจิตแบบนี้เขาจะทำงานยังไง จิตเป็นกุศลทำงานแบบไหนจิตเป็นอกุศลทำงานแบบไหน ใช่ไหมแล้วมันจะลู่ไปทางด้านอะไรบ้างเนี่ยมันพอพยากรณ์มันอ่านคนออกได้ อ่านจิตของเราเองออกได้อ่านเรารู้ว่าถ้าเราเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวข้างหน้าเราจะโดนอะไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ที่เหลือก็คงไม่ถามนะครับว่า มันเป็นไปยังไงมาไงเนาะ ให้เห็นภาพแล้วกันว่าระหว่างคนที่ศึกษากับคนที่ไม่ศึกษาต่างกันเยอะ ใช่ไหม ก็ขายของทั้งนี้พระเจ้า ศาสนาพุทธเนี่ย มีเป็นศาสนาเดียวที่ แทบจะบอกว่าต้องเป็นศาสนาเดียวก็ได้นะที่สามารถไปนิพพานได้นะครับแต่ว่าก็จะมีศาสนาอื่นที่เขาบอกว่าเขาไปนิพพานได้เหมือนกันอย่างเช่นศาสนาเชน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าศาสนาไหนที่มีมรรคมีองค์8ศาสนานั้นนะไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้
ค่ะ
นอกจากพุทธศาสนาแล้วก็มีศาสนาเชนด้วยนะครับนั่นเขาบอกว่าของเขาเขาก็มีมรรคมีองค์8เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับก็ ไหนๆคุณก็มาเจอนักปราชญ์ละ มีแต่คนดีๆถามว่าในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านก็บ่มความดีมาอย่างต่อเนื่องเลยถูกต้องไหม พระอรหันตสาวกท่านก็เป็นคนดีทั้งนั้นเป็นคนมีศีลเป็นคนมีธรรมทั้งนั้น นะครับ เพราะนั้นมาเจอของดีแล้วเจอเพชรดีๆแล้วเป็นไงครับ เอามาล้างน้ำดูดีๆครับไม่ใช่ก้อนกรวดใช่ไหมไม่ใช่ก้อนดินเอามาล้างน้ำดูให้ดีๆเจียระไนให้ดีๆครับแล้วคุณจะเห็นของดีที่มันอยู่ในนั้น
มีความ
แล้วคุณจะเอามาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ นะครับ คุณจะได้ไม่ไปผิดทางเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็ จะศาสนาไหนสำนักไหนเราก็ค่อยๆศึกษาปฏิบัติไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆพัฒนาจิตเราขึ้นมาแล้วก็เห็นช่องทางที่มัน ละเอียดขึ้น ไปเอง
แต่วงเล็บอีกนิดนึงครับวงเล็บว่า ขอให้ แต่ว่าไม่ว่าจะศาสนาไหนก็แล้วขอให้คนสอนเขาเก่งๆนะครับขอให้เขาเป็นคนดีแล้วเขาเก่งจริงๆนะ
ดีและเก่งค่ะ
ไปเจอมึนๆก็
เราจะเจอได้เราก็ต้องพัฒนาตัวเราด้วยนะคะถึงจะไปเจอ
ใช่
ค่ะ
ใช่นะครับไปเจอคนเก่งๆดีเก่งจริงๆนะวงเล็บเก่งจริงๆนะไม่ใช่เก่งแบบปลอมๆนะ แล้วคุณจะเห็นความต่างเลย
ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็ น่าจะสมควรแก่เวลาละ
ค่ะ
ลาไปเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านทางเลขบัญชี QR Code YouTube Member Super Thanks สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ